ลิซ่ามาอัปเดต ไอ จี ลงภาพสวยๆกันรัวๆเลยจ้า เราชอบทุกชุดเลย ไม่ว่าจะใส่เสื้อสีแดง หรือชุดขาว และที่เราชอบที่สุดนี่กางเกงนี่เลย อะไรจะเซ็กซี่ขนาดนั้น สัดส่วนของลิซ่าเก้าต่อหนึ่งเป็นสัดส่วนที่ perfect ที่สุด ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรก็ดูดีไปหมด ลิซ่าบอกแล้วว่าสวยข้างซ้ายดูดีไม่ว่าจะถ่ายมุมไหน จะหันข้างซ้ายตลอด แต่เราว่าไม่ว่าจะข้างไหนลิซ่าก็ดูดีที่สุด มุมไหนลิซ่าก็ดูดีไปหมดนั่นแหละ ดูดิ นี่มันเหมือนคอนblackpinkชัดๆ ทุกคนพากันถือบงมากมายเลย ทั้งๆที่เป็นงานเทศกาลดนตรีมีนักร้องมากมาย แต่ดูทุกคนดิเหมือนดูblackpinkวงเดียว รู้สึกภูมิใจมากที่มีคนรักblackpinkมากมายขนาดนี้ ชอบนะที่ลิซ่าแต่งสไตล์นี้ มันเหมือนเด็กอินเตอร์เหมือนดาราฮอลลีวูดที่มีปาปารัสซี่ ถ่ายตามเต็มไปหมด ลิซ่าอยู่เมืองนอก มันดูแพงดูดีเต็มไปหมด แถมใส่เสื้อผ้าอิสระ อยากใส่แบบไหนก็ใส่ ใส่เสื้อ Supreme รองเท้าไนกี้ไปทานอาหารกับแก๊ง Celine อาจจะไม่ใช่งาน Celine ด้วยมั้ง เลยไม่จำเป็นต้องใส่ Celine น่าจะเป็นครั้งแรกที่ Celine ไม่ได้ engage ใส่เสื้อแดงขยี้ใจสุดๆ ชุดขาวทะนุถนอมละมุนละไม ชุดนี้เซ็กซี่เกินห้ามใจ ว่าแต่ทำไมพอเห็นกางเกงขาดนี่หิวเลย หิวปลาหมึกย่างจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด